เอ้า สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบี
สวัสดีครับ
ลอยสี้ Channel ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพงษ์ครับผม
พี่พงษ์นะมาเมื่อเช้าโทรมา ตั้งแต่กี่โมงอะ7 โมงกว่า มาไม่ถูกมาจากลาดกระบังใช่ไหมพี่
7 โมงครับผมครับมาจากลาดกระบังครับพี่
มาทำมาเลยวันนี้
มา เรียน ช่องครับช่องทำ YouTube กับเฮียตั้มครับ
บังเอิญว่าผมไปจะต้องเป็นภารกิจเข้าเวรครับหาจ้างเวรไม่ได้ ก็ต้องโยนหน้าที่ไปทางคนที่อยู่เนาะทางเฮียตั้มยังพักผ่อนอยู่ก็คงจะให้อยู่ทั้งวันนะ
ครับผม
แล้วก็ศึกษาเอา ถ้าผมอยู่ก็คงจะสอนได้อยู่หรือไม่ถ้าเกิด
ครับ
มีเวลาจริงมาช่วงเย็นๆแต่วันนี้ผมทั้งวัน24 ชั่วโมงเข้าเวรก็เลยไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่รับแขกก็ฝากทีมงานที่อยู่ตรงนี้นะครับ ฝากด้วยวันนี้ก็คงจะมาหลายเจ้า ผมฝากไว้เรื่องสุรานะครับ เบาได้เบานะครับ save อาจารย์อ๊อดท่านเต็มที่ไปเลยแต่ว่าเบา save อาจารย์อ๊อดนะครับ อันนี้ฝากไว้ไม่ได้บังคับนะครับ ฝากไว้เรื่องแค่นี้แหละของอาจารย์อ๊อดจะทำคลิปกินคลิปอะไรคลิปอะไรต่างๆก็ผมอนุญาตเต็มที่อยากนอนอยากเข้าไปถ่ายรูปทำคลิปทำคอนเทนต์ตามสบายเลยนะครับพี่ด้วยเหมือนกันก็ศึกษาไปก็ถ่ายไปเก็บไว้
ครับผม
เก็บเอาไว้ลงวันละ
ครับ
3-4 คลิปลงไปเถอะช่วงแรกๆดึงเอาชั่วโมงเอา
ครับผม ครับ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็เดี๋ยวทักมาทางเฟซผมก็ได้ให้เดี๋ยวให้ Facebook ผมไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำอย่างอื่นเดี๋ยวช่วยแชร์ให้ช่วยดันให้
ครับ ครับผมครับพี่
ช่องอะไรนะพี่ช่องสร้างยัง
ยังไม่มีครับพี่มาเริ่มใหม่เลยครับพี่มาทำใหม่ครับผม
ไม่สร้างเลย เริ่มใหม่เลย ติดตามมาจากเพจแก๊งลอยซี่มาหาเบอร์โทร
ครับ
เสียดายถ้ามาธรรมดาปกติผมก็ล้างรถแหละแต่นี้น้ำ
ครับผม
ไม่ไหลด้วยผมเข้าเวรด้วยอะไรมันไม่สะดวกก็ฝากพี่ฮองปองนะครับฮองปองนี่คนถือกล้องในตอนนี้เป็น
ครับผม ครับ
<laughs> ยูทูบเบอร์นะครับอยู่ที่นี่ศูนย์รวมยูทูบเบอร์เราวันนี้ฝากให้แกถือกล้องให้ก็เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปทำงาน
ครับผม
ครับผมครับผม
ก่อนยังไงก็ฝากทีมงานนี้นะครับ
ครับผม
ครับใครอยากจะเข้ามาเที่ยวมาหาอาจารย์อ๊อดมาหาอาจารย์ตั้มหำต่งมาศึกษาความรู้อะไรต่างๆก็ยินดีครับผมแต่ save เรื่องเหล้านะครับ save อาจารย์อ๊อด ตัวท่านไม่ต้อง save หรอกมีตังค์ซื้อกินไปเลยแต่ save อาจารย์อ๊อดขอแค่นี้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครับขอบคุณมาก
ไปกัน